เฮ้ยทำไมชุดใหม่ ชุดมันไม่ใหม่แล้วชุดมันเก่าแล้วอะคือแบบว่าโอ้โห โอ้โห มีปีศาจด้วยว้าวไม่ชุดมันก็เก่าพอดี เฮ้ยก็ สวัสดีครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ตัวเองเลยว่ะ ต้องเปิดคลิปตัวเองซะแล้วจังหวะนี้คือแบบว่า โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมช่องนี้นะครับอยู่กับผมกับประทับเอง signature อีกแล้วตลอดเลย oh my god ก็นะครับทุกคนก็วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นชุด ได้จาก free pass นะทุกคนอยู่ไหนวะนี่ไง นี่ตัวนี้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 ใช่ ก็ชุดฟรีที่จริงคนอื่นเขารีวิวไปนานแล้วผมเพิ่งมารีวิวเองแหละก็คือแบบว่า ก็เหมือนเขาจะพูดเลยนะคือแบบตัวเองก็คือแบบเพิ่งได้นะเอาเป็นว่าพูดเยอะแล้วไปดูกันดีกว่า ไปทุกคนครับตามรอยคนดังจัดไปคือแบบว่าต้องโลพีคเท่านั้นละจังหวะนี้คือแบบว่าเสียงดูตอแหลจังวะ <laughs> ผมว่าคนโลพีคเยอะแน่เลยท้อแท้เนาะทุกคนครับผมท้ออ่ะแบบว่ายอด sub ก็แบบ350เองตอนนี้คือแบบว่าผมท้อมากเลยท้อแท้ว่ะลงไปอ่ะ จะตายถึงได้ยินเสียงคนแถวนี้ อยู่ข้างล่างเลย อ๋อนี่ไง ทำอะไรอ่ะ โอ้ยเนาะ โอ้เกือบตายเนาะทุกเกือบตายอ่ะเอ้า ตะโกนทำไมวะเนี่ย คือแบบว่าเมื่อกี้เกือบตายอ่ะคือแบบว่า เฮ้ยคนมันบีบุญอะนะขอโทษทีคือแบบว่าแม่ง ยิงลบล้วนๆเลยเมื่อกี้ไม่มีอย่างอื่นผสมเลย เฮ้ยทุกคนพีคหมดคนแล้วเหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยพีคไม่มีคนแล้วเหรอจริงจัง นี่ไงเจอหนึ่งครับเจอหนึ่งเจอหนึ่งเห็นแล้ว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 คนยิงกันอยู่สักครู่เอ้ยโรงเรียนนั่นนี่ไง ว้าวจะตายเจ็บ ลองเลยผมลองเลยทุกคนโอ้โคตรเจ็บเลยไม่โป๊เปล่าวะอ้าวสุดยอดไปแล้วไปแล้วฉันอ้อมแล้วทีนี้ฉันจะไปอยู่ยิงกันตรงๆหรอกเพื่อนยิงกันตรงๆก็ตายดิ เข้าบ้านดีกว่าในบ้านมีไอวอลด้วยไปดีกว่าจะตายโง่กันเลยอีกแมว เจอคนผมเจอแล้วเจอละ โอ้ยท้ออ่ะยิงยากขนาดนี้ ยากยาก ตายทีเถิดเว้ยยิงก็ยิงยากนะทุกคนใช่ไหมคิดเอาเถิดคนเราอ่ะจริงผมบ่นอะไรวะเนี่ย คือแบบว่าอยากรู้ว่าคนมันไปไหนหมดวะเนี่ยสัก18คนจะหาไม่เจอสักเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะไปบอลลูนดีกว่าทุกคนไปบอลลูนดีกว่า ใช่ไหมใช่ไหมคือแบบว่าอยากรู้ว่าคนไปไหนหมดแค่นั้นเองไม่ใช่มาบอลลูนนี่หนักกว่าเดิมอีกนะ Ice Wall ได้ Ice Wall ว้าว สิ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้ว Ice Wall ขึ้นนี่ดีกว่าเลซอน ทุกคนเจอคนเจอคน ตายอ้าว วิ่งมานานกว่าจะเจอ แค่อย่างนี้แล้วท้อเลยทำไมครับอุ้ยโอ้หมวกสีด้วยโอ้ไอวอลอย่างเยอะเอาทิ้งดิไอวอลลูกนึงกับยาเหรอ ยาฮูยาเสร็จแล้วไอวอล12ลูกเอาว่าไปสร้างบ้านเนี่ยเลยไม่เจอคนเลยทุกคนผมว่าไม่เจอคนดูวงแป๊บนึงสมควรโอ้วงเบลเลอร์เลยวิ่งหาเหนื่อยเนี่ยเลยจังหวะนี้เหนื่อยอะวิ่งบ้าเลยจังหวะเนี้ยจะปันเลยเอาจริงไหมครับทุกคนคลิปนี้สัก4 คิวหรือ5 คิวเนี่ยไฮไลท์แล้วผมทำได้แค่นี้แหละจริงมีความสามารถแค่นี้เราทำไมหรอคือแบบว่า ฝากลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย โอ้ยพูดเยอะแท้เนาะใช่ไหมหลักการตามทฤษฎีแล้วนะครับผมว่าคิดว่า อีกนานจริงเอาเลย10 คนแล้วย่าว่าน่าสนใจน่าสนใจเอาแล้วไม่สนใจแล้วไม่รอแล้วฉันไม่รอแล้วนะฉันวิ่งแล้วนะฉันจะโดนเปิดหรือเปล่านี่คือปัญหาอยากโดนเปิดอ่ะคือแบบว่าอยากโดนเปิดอ่ะคือแบบว่าอยากโดนยิงหัวตายอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อยากโดนยิงอ่ะทำไมหรอคือแบบว่า เฮ้ยปากเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นอะไรครับวะเนี่ยโอ้ยวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆเลยทีนี้8 คนอะมีแต่คนแอบๆทีเนี้ยเจอแล้วนี่ไง โอ้ยไม่ช่วยเลย ผมโดนดักแน่เลยทุกคนไปทางนี้ดีกว่า อ้าวเลซอน เฮ้ยแล้วทุกคน เออ ตายโอ้ยจุกเลยคือแบบว่าก็ มีหัวด้วยเมื่อกี้คือแบบว่า <laughs> ฟุกล้วนๆเลยฟุกก็บอกว่ามาถึงเป้าหมายแล้ว4 คิวแล้วชิวๆแล้วทีเนี้ยมาไม่ตึงเครียดละโอ้โห ไอวอลมีเป็นกองทัพ ฮัลโหลไปทำอะไรวะเนี่ย ทุกคนเอาไอวอลไปสร้างบ้านกับผมดีไหมโหไอวอลเยอะเกินเรื่องของคนแล้วคือไม่ว่าจะสัมผัสกับคำว่าวูบอะคือแบบเดินไปแล้ววูบอะคือแบบว่า อย่าพูดเลยดีกว่าจริงคนมาเหลือน้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมตายมาไม่คุ้มอีกคือแบบว่าตอนนี้ก็แบบให้จิตวิทยาศาสตร์ให้มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนอนใต้ท้องรถว้าวสุดยอดไปเลย จิตวิทยาศาสตร์ที่ดีมาก เฮ้ย เฮ้ย เง่าไม่งั้นแล้วก็โกงสิเพื่อนนี่ฉันในที่แอบใหม่แล้วฉันนอนใต้ท้องรถนี่แหละดีสุดแล้ว ช่างหล่อเท่จริงๆเลยคนบ้าอะไรหล่อเท่จริงๆเลยนะจ๊ะนายจ๋า พอเถอะ ทุกคนครับณตอนนี้วงก็บีบมาเรียบร้อยแล้วไปดีกว่า อยู่นานไม่ดีเลย ย่ามีคนเปิดจุดแล้วผมวิ่งแล้วนะเดี๋ยวให้เห็นตัวแล้วกัน กูโดนแล้วข้างๆเข้าทุกคนท้อว่ะ ท้อแล้วโอ้เหลือ4 คนท้อ ที่หนึ่งไม่เอาแล้วตอนนี้เอาคิวเฮ้ยตุ๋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 ย อยู่นี่นะทุกคน ไปเพื่อนทุกคน ไป โอ้โหสุดยอดทุกคน โอ้วิ่งเลยวิ่ง มาหลอน วิ่งเดี๋ยวโอ้ อาตายทุกคนโอ้โหผมเจอเทพอ่ะ โอ้เทพโอ้เทพ8 คิว เฮ้ยโอ้โอ้ ว้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว้าวโหเทพว่ะเทพว่ะเทพว่ะ เพื่อนนายมาของจริงว่ะเพื่อนเดี๋ยวอ๋อ โอ้โหไม่อ๋อเออเดี๋ยวโคตรเท่โคตรเท่ จุกู้เท่มากก็ทุกคนก็ได้แค่4 คิวอ๋อก็ตามความคาดหมายอยู่แล้วนะ4-5 คิว6 คิวประมาณนั้นก็ เฮ้ยผมไก่จบอ๋อทุกคนไงผมรับนี่ได้พอดีเลยรับดีกว่าเปิด หมดกัน เกลือล้วนๆทุกคนครับก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะส่วนก็คลิปนี้ก็เจอกันครับผม see you bye bye.